สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Fit to Fly by FEEDTECH ค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะเหงาๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าพี่บิวติดภารกิจนะคะ ส่งให้แก้มเนี่ยมาแชร์สาระดีๆกับทุกๆคนนะคะ ใน EP นี้แล้วก็ใน EP ถัดไปด้วยค่ะ ซึ่งเรื่องที่แก้มจะคุยในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับพวกเราชาวฟาร์มสุกรมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเรากำลังจะคุยถึงโรค African Swine Fever หรือว่า ASF ค่ะ เข้าประเด็นตรงๆกันเลยละกันนะคะ วันนี้เนี่ยแก้มก็จะคุยถึงเรื่อง Biosecurity ค่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า Biosecurity เนี่ยต้องควบคุมอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถคนนะคะ หรือว่าสิ่งของที่จะเอาเข้าไปในฟาร์ม ต้องมีการฆ่าเชื้อนะคะ หรือว่ามีการควบคุมตรงนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้ตัวเชื้อ ASF เนี่ยเข้าไปสู่ในฟาร์มของเราได้ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่จะเข้าไปถึงฟาร์มสุกรของเราเลย เข้าไปถึงตัวสุกรเราเลยเนี่ยก็คืออาหารค่ะ เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่จะเป็นโอกาสที่จะเอาตัว ASF เนี่ยเข้าไปในฟาร์มของเราได้ ถ้าเราไปลืมหรือว่าเราไม่ได้มีการไปควบคุมที่ตัวโรงผสมอาหารเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นทั้งจุดที่รับเชื้อเข้ามาแล้วก็แพร่กระจายเชื้อเข้าสู่ฟาร์มของเราได้ค่ะ ในส่วนของ Biosecurity นะคะ ถ้าเป็นโรงผสมเนี่ยเราก็ไป list มาค่ะว่าโรงผสมอาหารสัตว์เนี่ยจะต้องมีจุดไหนบ้างนะคะ ที่ควรที่จะต้องเข้าไปควบคุมแล้วก็ป้องกัน เพื่อไม่ให้เชื้อเนี่ยเข้าสู่ในโรงงานของเรา แล้วก็เอาเชื้อเนี่ยเข้าไปในฟาร์มของเรา ซึ่งเราก็ได้เป็น Feed Biosecurity มาทั้งหมด 8 ข้อค่ะ มากันที่ข้อแรกนะคะ เราพูดถึงในเรื่องของการรับซื้อวัตถุดิบค่ะ หรือว่าการจัดซื้อวัตถุดิบ ถัดมานะคะ ก็พูดถึงในเรื่องของการขนส่งวัตถุดิบเข้ามาสู่โรงงานของเรา ในข้อที่3นะคะ เราก็จะพูดถึงในเรื่องของการรับวัตถุดิบค่ะ เมื่อวัตถุดิบมาถึงแล้ว เรามีขั้นตอนยังไงต่อในการรับวัตถุดิบ และข้อที่4 ในเรื่องของพื้นที่การจัดเก็บวัตถุดิบภายในโรงงานค่ะ เรามีพื้นที่ยังไง หรือว่าจะต้องมีการควบคุมยังไงนะคะ ข้อที่5นะคะ จะเป็นในเรื่องของกระบวนการผลิตค่ะ กระบวนการผลิตต้องควบคุมอะไรบ้าง มีอะไรที่จะสามารถป้องกันไม่ให้ ASF เข้าไปที่อาหารของเราบ้าง ข้อที่6 เราจะพูดถึงในเรื่องของจุดรับอาหารสำเร็จรูปเนี่ยจะต้องดูแลอะไรบ้าง ต้องป้องกัน ต้องควบคุมอะไรบ้าง ข้อที่7 พูดถึงพนักงานและก็บุคคลทั้งภายนอกและภายในที่จะเข้าสู่โรงงานของเรานะคะ จะต้องมีการควบคุมอะไรบ้างนะคะ และข้อสุดท้ายก็คือการควบคุมสัตว์พาหะค่ะ และนี่ก็คือ Feed Biosecurity ทั้งหมด 8 ข้อ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในแต่ละข้อเนี่ยมีรายละเอียดอะไรบ้าง เราจะต้องควบคุมอะไรกันบ้างนะคะ มาดูกันที่ข้อแรกนะคะ ข้อแรกพูดถึงในเรื่องของการจัดซื้อวัตถุดิบค่ะ แน่นอนว่าวัตถุดิบที่เอามาใช้ในการผลิตอาหาร เราก็ไม่แนะนำให้เป็นวัตถุดิบที่ทำมาจาก สุกร ไม่ว่าจะเป็นกระดูกหรือว่าเนื้อสุกรนะคะ อันนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงนะคะที่วัตถุดิบนั้นเนี่ยอาจจะปนเปื้อนเชื้อ ASF มา 2 เลยเนี่ยก็อยากให้เลือกซื้อวัตถุดิบที่ไม่ได้มาจากแหล่งที่มีการระบาดของโรค ASF เพราะว่าอันเนี้ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะมีโอกาสเอาเชื้อนะคะเข้ามาในโรงงานของเราได้ พอเราคัดเลือกจัดซื้อวัตถุดิบได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาสู่การขนส่งวัตถุดิบเข้ามาที่โรงงานของเรานะคะ สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือ เราต้องมีระบบการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ รถขนส่งที่จะเข้ามาในโรงงานของเรา พนักงานขับรถนะคะ หรือว่าผู้ที่มากับรถขนส่งก็จะต้องผ่านการฆ่าเชื้อตามที่เรากำหนดไว้ ต้องมีการผ่านสเปรย์หรือว่าผ่านหมอก แล้วก็ให้พนักงานของเราค่ะทำการตรวจสภาพรถขนส่ง หากเจอว่ารถขนส่งเนี่ยมีมูลสัตว์หรือว่ามีมูลสุกรติดมานะคะ หรือว่ามีคราบสกปรกก็ให้ทำการล้างและทำความสะอาดฆ่าเชื้อใหม่ ก่อนที่จะเข้าสู่ในตัวโรงผลิตของเราหรือว่าโรงผสมของเราค่ะทำความสะอาดฆ่าเชื้อรถขนส่งเรียบร้อย ก็จะเข้าสู่ข้อที่ 3 นั่นคือการรับวัตถุดิบค่ะ แบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกคือควบคุมที่บุคคลก่อนค่ะ ที่มากับรถขนส่ง อันนี้ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ไม่อนุญาตให้เขาลงจากรถ แล้วเข้าไปในพื้นที่การจัดเก็บวัตถุดิบของเรานะคะ ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยไม่อนุญาตให้เขาสัมผัสกับวัตถุดิบอาหารของเรา ก่อนที่จะทำการลงวัตถุดิบให้พนักงานของเราค่ะ สุ่มตัวอย่างวัตถุดิบที่รถขนส่งไปทำการตรวจวิเคราะห์หาตัวเชื้อ ASF ด้วยเครื่อง PCR ค่ะ หลังจากที่มีการตรวจหาเชื้อ ASF เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้ทำการลงวัตถุดิบ ให้แยกพื้นที่ที่จะลงวัตถุดิบเนี่ยออกจากพื้นที่รายการผลิตแล้วก็โกดังสำเร็จรูปอย่างชัดเจนค่ะ มาที่ข้อ 4 ข้อนี้พูดถึงพื้นที่การจัดเก็บวัตถุดิบ ให้แยกการควบคุมออกเป็น 2 อย่างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการทำความสะอาด พื้นที่การจัดเก็บวัตถุดิบตรงนี้เนี่ยต้องมีการทำความสะอาดนะคะ มีโปรแกรมการทำความสะอาดชัดเจน แยกอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาด หรือว่าอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องในการทำงานจากโซนต่างๆ จะไม่ใช้รวมกับโซนการผลิตนะคะ หรือว่าจะเป็นโซนอาหารสำเร็จรูป ในส่วนของพนักงานหรือว่าคนงานนะคะ จะต้องมีการเปลี่ยนรองเท้า จุ่มเท้านะคะ ก่อนที่จะเข้าพื้นที่ของการจัดเก็บวัตถุดิบอันนี้ และพนักงานที่ทำงานอยู่ในโซนของวัตถุดิบที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่ควรที่จะไปปะปนกับพนักงานในไลน์ผลิต หรือว่าพนักงานที่อยู่บริเวณโกดังสำเร็จรูป อันนี้ก็เป็น 4 ข้อแรกนะคะของ Feed Biosecurity ทั้งเรื่องของการจัดซื้อวัตถุดิบสำหรับ EP 13 นี้นะคะ แก้วขอพูดแค่ในเรื่องของการจัดการท่อนแรกก่อนนะคะว่าตั้งแต่เอาวัตถุดิบเข้ามาจนถึงจัดเก็บเนี่ยเราต้องควบคุมอะไรบ้าง แล้วหลังจากที่ได้วัตถุดิบแล้ว จะเอาวัตถุดิบไปทำอาหาร ส่งอาหารไปในฟาร์มจะต้องทำยังไงต่อ เราไปติดตามกันใน EP ถัดไป EP 14 สำหรับวันนี้เนี่ยแก้มต้องขอตัวลาไปก่อนฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจอยากที่จะทำ Feed Biosecurity นะคะ สามารถติดต่อมาที่ฝ่ายขายในเครือ Vet Product ได้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามพวกเรา กดไลค์กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้ง
เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย